ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ สี่ และ แปด นะคะ ชุดตัวเจาะค่ะ สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดสอง แล้วก็ แปดหก นะคะ ชุดสามตัววันนี้หนึ่งหาง แปดสี่สาม ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนตัวเน้นวันนี้ค่ะ เน้นที่ สี่เก้า แล้วก็ แปดหก นะคะ ตัวเน้นลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ส่วนชุดสี่ตัวหมุนนะคะ วันนี้มาดามยูก็จับมาให้ค่ะ สองแปดสามสี่ เผื่อว่าใครอยากจะลุ้นเป็นชุดสี่ตัวนะคะ สองแปดสามสี่ ค่ะ ส่วนตัวเด่นวันนี้นะคะ เด่นที่ สี่ และ แปด เป็นชุดสองตัวนะคะ ชุดสองตัวที่มาดามยูชอบวันนี้มี สี่เก้า แล้วก็ แปดหก นะคะ เป็นชุดสองตัวค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ